สวัสดีปีใหม่ไทยครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเค นิติเทพโอเคแฟนคลับ ขอต้อนรับเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวแรกของสัปดาห์สงกรานต์นี้นะครับ ถ้าไม่นับหุ่นพยนต์ซึ่งพี่โอรีวิวไว้ตั้งแต่ดูรอบสื่อเมื่อ สองสาม สัปดาห์ที่แล้ว แล้วหนังไม่ผ่านเซ็นเซอร์ ก็เพิ่งจะมาเข้าฉายใหม่ในสัปดาห์นี้เป็น สอง เวอร์ชันนะครับ ก็ถ้าว่าอย่างนั้นก็เท่ากับว่าคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวคลิปที่สอง เพราะเป็นเรื่องที่พี่โอได้ไปดูรอบสื่อมวลชนนะตั้งแต่วันอังคารที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาที่สยามพารากอนนะครับ วันนั้นมีแดร็กคูล่าตัวจริงมาร่วมเป็นเกียรติในงานด้วย ส่วนพี่โอไม่ได้ไม่ใช่แดร็กคูล่านะครับ พี่โอเป็นแดร็กโคล่า หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่หลายคนรอคอยมาก เพราะว่าเป็นการกลับมาสู่ฟอร์มยักษ์ของนิโคลัสเคจนะครับ ในงานเนี่ยเขาทำ backdrop หรือ standee ขนาดใหญ่ที่พารากอนเนี่ยโชว์รูปนิโคลัสเคจเดี่ยวๆเลย ทั้งๆที่ความจริงแล้วบทบาทของพระเอกเป็นนิโคลัสโฮลมากกว่านะครับ แต่ก็ต้องถือว่านิโคลัสเคจเป็นดาราที่ใหญ่กว่า เป็นชื่อที่ควรจะต้องเอามาขาย เรนฟิลด์ไม่ใช่ตัวเขานะครับ ตัวเขาคือแดร็กคูล่าเป็นเจ้านายของเรนฟิลด์ เรนฟิลด์เป็น พระเอก แดร็กคูล่าเป็นตัวเอกก็ว่าได้ นิโคลัสเคจปีที่แล้วเนี่ยมีผลงานที่ดีเป็นการกลับมาของนิโคลัสเคจติดกัน สาม เรื่องก็คือ Willy's Wonderland Pig หมูข้าหาย แล้วก็เรียกข้าว่านิคเคจ พี่โอจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วมันยาวมากนะครับ สาม เรื่องนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นการกลับมาของนิโคลัสเคจที่ทรงพลังมาก เขาก็เลยได้รับเลือกให้มาแสดงเรื่องนี้ และเรื่องนี้ก็ถ่ายทำอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าจะต้องแต่งหน้านิโคลัสเคจถึงวันละ สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นิโคลัสเคจเคยมีชื่อเสียงสุดๆในหนัง สาม เรื่องก็คือ The Rock Con Air แล้วก็ Face Off คู่กับจอห์น ทราโวลตา แต่ก่อนหน้านั้นเขาเคยได้รางวัลออสการ์มาแล้วจากเรื่อง Leaving Las Vegas นะครับ เขาเป็นนักแสดงประเภท Method ด้วย คือสวมบทบาทของตัวแสดงจริงๆ อย่างเช่นเรื่องนั้นเป็นคนติดเหล้า เขาก็ไปสวมบทบาทคนติดเหล้าจริงๆ ศึกษาการติดเหล้าจริงๆ จนแสดงได้สมจริงถึงขั้นได้ออสการ์ ทำให้ผู้กำกับของเรื่องนี้ อดัมแมคเคบอกว่าเรื่องนี้เป็นหนังตลกนะ ไม่ต้องแสดงจริงขนาดนั้น ก็ทำให้หนังเรื่องนี้ค่อนข้างออกมาเบาสบายครับ หนังเรื่องนี้จัดอยู่ในประเภทตลกแฟนตาซีและฮอเรอร์สยองขวัญครับ มันถึงจะตลกแฟนตาซีแต่ก็ยังคงความสยองขวัญตามสไตล์หนังผีดูดเลือดอยู่ มีฉากที่โหดร้ายรุนแรงเลือดสาดมาก แต่เราดูแล้วเราก็ไม่เกิดความหลอนนะครับ ไม่เกิดความกลัว เราดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นแอคชั่นที่สนุกสนานแล้วก็แฝงความตลกไว้มากกว่าผู้กำกับอดัมแมคเคเนี่ยเดือนนี้มีงาน สอง เรื่องที่เราได้ดูในโรงภาพยนตร์พร้อมกัน แล้วก็เป็นการจัดจำหน่ายของ ยู เอ พี ทั้งคู่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเขาเป็นคนเขียนเรื่อง Dungeons and Dragons เกียรติยศในหมู่โจรด้วยสำหรับงานกำกับเขาเคยมีผลงาน Lego Batman Movie กับเรื่อง Tomorrow War ทางสตรีมมิ่งนะครับ เรื่องนี้น่าจะเป็นหนังฟอร์มยักษ์ที่สุดแล้วของอดัมแมคเคตัวพระเอกนิโคลัสโฮลพี่โอรู้จักในปีประมาณปี สองพันสอง ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว แสดงคู่กับฮิวแกรนท์ครับ เรื่อง About a Boy ตอนนั้นยังตัวเล็กเป็นเด็กอยู่เลย และเขาเคยแสดงร่วมกับนิโคลัสเคจมาแล้วในปี สองพันห้า เป็นพ่อลูกกันนะครับ เรื่อง Weatherman เท่ากับว่านี่เป็นการพบกันครั้งที่สอง แล้วก็มาครั้งนี้แสดงเป็นเจ้านายกับลูกน้อง ผลงานล่าสุดของนิโคลัสโฮลเราเพิ่งจะเห็นไปผ่านตาไปหยกๆกับอัญญาเทเลอร์จอยนะครับ อัญญาเทเลอร์จอยไปแสดงตอนนี้ก็กำลังมีฉายอยู่ในโรงเช่นกันคือ The Mario Brothers Movie เรื่องที่คู่กับอัญญาเทเลอร์จอยก็คือเรื่อง The Menu ครับ และก่อนหน้านั้นเขาเป็นที่รู้จักดีจากหนังในชุด X-Men แสดงเป็น Beast ผลงานอื่นๆยังมี Mad Max Fury Road และ Those Who Wish Me Dead เป็นศัตรูกับแองเจลิน่าโจลีด้วย นอกจากสองดาราตัวเอกนี้แล้วยังมีบทสมทบที่โดดเด่นมากๆนะครับ ถือเป็นอันดับสาม อันดับสี่ของเรื่องเลยก็คืออควาฟิน่าครับ อควาฟิน่านี่เป็นนักแสดงรางวัลลูกโลกทองคำจากภาพยนตร์เรื่อง Farewell แล้วก็มีงานอีกมากมายเช่น Crazy Rich Asian และที่ทุกคนคงจำได้ก็คือเรื่อง Shang-Chi and the Legend of Ten Rings ส่วนอีกคนหนึ่งเบนชวาร์ตเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นแต่การแสดงในเรื่องนี้เขาโดดเด่นมากเลยครับ พี่โอจะเฉลยเลยว่าเขาก็คือคนให้เสียงภาษาอังกฤษของ Sonic ในเรื่อง Sonic ทำหอก Sonic the Hedgehog นั่นเอง เรื่อง Renfield ได้คะแนนในเว็บมะเขือจากนักวิจารณ์สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความชอบนะครับ ส่วนใน ไอ เอ็ม ดี บี เรื่องนี้ก็ได้สูงถึง เจ็ดจุดศูนย์ เต็ม สิบ โดยเฉลี่ยจากคนดูจะเข้าฉายในอเมริกาสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำรายได้สักเท่าไหร่ น่าจะเป็นรายได้สูงที่สุดของนิโคลัสเคจในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้พี่โอเดานะครับ ต้องมาลุ้นกันวันจันทร์ที่จะถึงอีกทีหนึ่งว่าเรื่องนี้จะทำไปได้กี่สิบล้าน หรือจะทะลุร้อยล้านหรือไม่ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับคลิปนี้พี่โอไม่สปอยเรื่องราวเนื้อหาของเรนฟิลด์หรือจุดที่หักมุมสำคัญใดๆนะครับ ก็เลยพูดถึงข้อมูลมากหน่อย เนื้อหาที่พอพูดได้ก็คือ เรนฟิลด์กับแดร็กคูล่าเนี่ยเขาเป็นเจ้านายกับบ่าวมานานเป็นร้อยปีมาแล้ว แล้วจนถึงปัจจุบันทั้งคู่ก็ย้ายมาอยู่ที่นิวออร์ลีน โดยที่แดร็กคูล่าประสบเหตุล่าสุดต้องพักรักษาตัวเนื่องจากว่าเจอพวกบรรดาหมอผีทำร้ายนะครับ เรนฟิลด์ผู้จงรักภักดีก็พยายามจะหาเลือดหาเหยื่อมาประเคนให้กับแดร็กคูล่าอยู่ตลอดในขณะที่ตัวเขาเองเขาไม่อยากทำตัวเป็นผีดูดเลือดเช่นเดียวกันกับเจ้านายเขา เขาเป็นผีดูดเลือดที่ดี เขากินเฉพาะแมลง กินเฉพาะสัตว์เล็กๆเท่านั้น ก็เลยทำให้เขามีพลังเพียงแค่เศษเสี้ยวของแดร็กคูล่ายกเว้นแต่ว่าบางเวลาเขาจะได้ดื่มเลือดของแดร็กคูล่าเขาก็ถึงจะมีพลังเต็มที่นะครับ ไอ้เลือดของแดร็กคูล่าเนี่ยสามารถในเรื่องนี้นะครับ สามารถชุบชีวิตคนตายให้กลับฟื้นคืนมาด้วย นี่คือสิ่งเดียวที่พี่โอ spoil ในเนื้อเรื่อง นอกนั้นถ้าเราดูตามตัวอย่างเราก็จะเห็นว่ามันเป็นหนังที่ค่อนข้างตลกขนาดไหน พระเอกมีความสัมพันธ์กับแดร็กคูล่าซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่สลับซับซ้อนจนเขาต้องไปเข้ากลุ่มจิตเวชกลุ่มบำบัดว่าเขาก็เป็นคนที่มีพลังอำนาจในตัวเอง ไม่ใช่คนที่ควรจะต้องไปยึดติดกับคนอื่น ไม่ควรจะต้องให้คนอื่นมาเป็นผู้บงการ อย่างในกลุ่มบำบัดพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคู่สามีภรรยากันนะครับ แต่ว่าเขาเป็นคนเดียวที่เป็นคู่เจ้านายกับลูกน้อง มันก็สามารถเปรียบเทียบได้เหมือนกันว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยึดติดและต้องการยุติความสัมพันธ์นั้นทำให้เขาได้สนิทกับกลุ่มบำบัดกลุ่มนี้ แล้วก็เป็นที่ต้องการของแดร็กคูล่าเพราะว่าเขาต้องการเลือดของคนบริสุทธิ์เท่านั้น เขาไม่ต้องการพวกบรรดานักเลงหรือคนที่ไม่เป็นที่ต้องการของสังคม อย่างเช่นพวกขโมย พวกคนเร่ร่อน พวกบุคคลต่างๆที่เรนฟิลด์หามาให้ แต่เขาต้องการคนถือศีล คนดี แม่ชี เชียร์ลีดเดอร์ เด็กผู้ชายผู้หญิงเขาต้องการคนบริสุทธิ์ เขาถึงจะได้พลังอำนาจที่เต็มที่ แต่คนเหล่านั้นเรนฟิลด์จะไม่ต้องการหามาให้ ก็เลยมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น จนในที่สุดเรนฟิลด์ก็ได้มาค้นพบกลุ่มบำบัดนี้ แล้วเขาก็เริ่มทำตัวออกห่างแดร็กคูล่า พี่โอ spoil แค่นี้ก็แล้วกันที่เหลือในเรื่องไปดูเอง เรื่องนี้สนุกมากครับความยาวเพียงแค่ หนึ่งชั่วโมง สามสิบสาม นาที เรท อาร์ นะครับ หรือบ้านเราก็เป็น สิบห้า บวก แอคชั่นสนุกสนาน แล้วก็มีความตลกสอดแทรกตั้งแต่ต้นจนจบ พี่โอดูแล้วมีความพอใจมาก เนื่องจากว่าชอบนักแสดงอยู่แล้ว ชอบเรื่องราวอยู่แล้ว แล้วก็ชอบสิ่งที่เรื่องนี้นำเสนอ รวมๆแล้วก็เลยสามารถให้คะแนนเรื่องนี้ได้ถึง แปด เต็ม สิบ ครับ ถ้ายาวกว่านี้เข้มข้นกว่านี้หรือมีเนื้อหาที่สลับซับซ้อนมากกว่านี้ อาจจะได้ เก้า หรือได้ สิบ เต็มก็ได้ อยากให้ทุกคนไปดูเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ พี่โอสามารถพูดได้ว่าสัปดาห์นี้ในบรรดาหนังเข้าใหม่ พี่โอชอบเรื่องนี้ และให้คะแนนกับเรื่องนี้สูงสุด ถ้าพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พี่โอมาร่วมงานชมภาพยนตร์รอบสื่อมวลชนเรื่อง Renfield จากการจัดของบริษัท ยู ไอ พี ครับ มีแดร็กคูล่าตัวจริงมาร่วมงานด้วยและแดร็กกำลังจะแดร็กพี่โอแล้วครับ หนังสนุกมากพี่โอดูเรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้ได้คะแนนในเว็บมะเขือสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความชอบจากผู้ชม แล้วก็ได้ทั้งนักวิจารณ์และประชาชนใน M ไอ เอ็ม ดี บี สูงเกิน เจ็ด เต็ม สิบ นะครับ นิโคลัสเคจแสดงเป็นแดร็กคูล่าได้สนุกสนานมาก เรื่องนี้ไม่ได้น่ากลัวนะครับ เป็นแนวตลกแฟนตาซีและระทึกขวัญ สยองขวัญ horror คือมีสยองนิดหน่อย มีความโหดร้ายนิดหน่อย แต่ว่าความตลกความฮาความสนุกฉากแอคชั่นค่อนข้างเยอะครับ ดูแล้วสบายใจครับ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยครับ